วันนี้ไปริเวอร์ซิตี้กัน ลุย
นี่
เอ๊ะ 10 Year of Lost and Found Solo Exhibition by Sundae Kids ค่ะ What do you want to say but have never had a chance? อ๋อ อืม น้อง น้องมีหัวใจด้วย
นั่นนะ
น่ารัก โอเค
สำหรับใครที่อยากไปตามก้อยนะคะ Sundae Kids Solo Exhibition 10 Years of Lost and Found เนี่ยเขายังจัดอยู่ที่ River City นะคะทุกคนจนถึงวันที่ 26 มกราคม 2025 นี้เองนะคะ ยังมีเวลาไปรีบไปกันนะคะทุกคนแนะนำมากๆอันนี้
มุ้งมิ้งอ่ะ น่ารักอ่ะ <laughs> น้อง
งั้น
คามาคุระค่ะทุกคน เป็น วาราบิโมจิ
วารามิโมจิเย
ใช่
แต่น่าจะไวอยู่หรือเปล่าเนาะ เอาน้ำอะไร ชาเขียวหนึ่ง
กินแล้วอย่าลื ถ่ายรูปเหมือนกัน เขาไปอวดชาวบ้านชาวบ้านเรียบร้อยแล้วนะ
เรามากินอะไรกันที่ One Bangkok เลิศเหลา
เนี่ย
ร้านเกาเหลา หม้อไฟเลิศเหลาทุกคน กับเกี๊ยวทอด <laughs> ขออนุญาตชิม ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ ของดี ลูกชิ้นอร่อย
เหรอ
กินแบบซกเลือดเลยแฟน
ฮะ
กินแบบซกเลือด
เลิศ ก็ขออนุญาต กินแล้วนะ
เอาเลย ข้าวผัดมันเนื้อ กับไข่ดองค่ะ กระเทียมเยอะมากแม่เจ้า แอบรีวิวห้าง One Bangkok กันหน่อยนะคะทุกคน รู้สึกว่าร้านยังไม่เปิดอีกเยอะมากๆ แล้ว ที่หลายๆคนบอกว่าผังงง อ่ะงงจริง <laughs> รู้สึกว่าแบบ ใช่ ร้านมันเหมือนจะเยอะนะ แต่พอมาเดินจริงๆแล้ว ยังไม่เปิดอีกเยอะมาก แล้วก็ จัดงงๆค่ะ ต้องรอดูตอนที่ร้านทุกร้านมาเปิดกันเต็มนะ อาจจะคึกคักกว่านี้นะคะ เดี๋ยวลองถามพอจอกันสักนิดดีกว่าว่ามา One Bangkok รู้สึกอย่างไรบ้าง
งง งงแบบ งงทางไปหมด วางอะไรดูไม่เป็นที่เป็นทางอะไร เดี๋ยวร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ พอร้านอาหารเสร็จปุ๊บต่อไปเอาไปร้านแว่นเป็นร้านเสื้อกีฬาอะไรเงี้ย
สำหรับตอนนี้ถ้าถามว่าควรมาเดินไหม เฉยๆเนาะ
ถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่าอยากมาเดิน ก็มาเดินได้อาทิเช่นแบบร้านเทมปุระ
อยากกินเลย
ที่แบบมันยังไม่มีที่อื่นน่ะถ้าเกิดแบบว่า จะมาเดินเล่นให้ feel แบบเซ็นทรัลเวิลด์ที่มีครบทุกอย่างก็ แนะนำว่ารอไปก่อนเพราะว่าหลายๆร้านเขายังไม่เปิด ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น
ถ้าสมมติเล็งร้านไหนไว้นะคะ อย่าลืมไปเช็ค
มาเปิดไหม
ก่อนด้วยว่าเขาเปิดร้านไหม <laughs> ใช่ เพราะว่าหลายๆร้านที่โฆษณาเอาไว้ว่าเดี๋ยวมาเปิดเดี๋ยวมาเปิดมาจริงก็ยังไม่เปิดหลายร้านเลยเหมือนกัน ถ้าบางคนมาเพื่อร้านนั้นก็อาจจะเฟลๆนิดนึงนะคะ
เซลล์
ประมาณนั้น
ว้าว
เอ๊ะ
น่ารัก
อะไร
ไป One Bangkok ได้อะไรมาบ้าง
ให้ขนมปังไส้กรอก
ได้ขนมปังไส้กรอก สิ่งที่เราได้มานั่นก็คือวาราบิโมจิร้านคามาคุระนั่นเอง เราซื้อมาทั้งหมด 2 รสชาตินะคะ จะเป็นรส original กับรสชาเขียว
มัทฉะ
เราจะแกะ2กล่องเลยนะจ๊ะ นี่ วาย <laughs> น้องนอนไปแล้ว <laughs> อันนี้
ไม่จบไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
โว้ว นี่ค่ะ รสชาเขียว กับรส original นี่นะคะ ทุกถุงจะได้วิธีแบบนี้มา วาริโมจิทานพร้อมกับคินาโกะ ผงละเอียดสีเหลืองทองทำจากถั่วเหลือง มัทฉะเกรด ceremonial เมื่อเก็บในที่แห้งอุณหภูมิที่เหมาะสมขนมจะสามารถเก็บได้ถึงวันที่ระบุไว้ข้างกล่อง พรุ่งนี้นะคะ
เงี้ยว
<laughs> เก็บให้ห่างจากแสงแดด อุณหภูมิที่ร้อนและความชื้น หากต้องการเก็บขนมให้นานขึ้นสามารถนำเข้าตู้เย็นได้
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าเก็บถึงได้เมื่อไหร่ถ้าเข้าตู้เย็นเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า
เออ
ซึ่งซอสอันเนี้ย ที่มันจะเป็นซอสเหมือน
คุโรมิสึ
ซอสดังโง่อะพี่เจจะไม่ค่อยชอบ
ขอลองดูว่าร้านนี้จะ
เป็นยังไงบ้าง
เออได้
งั้นขอกินแบบไม่ใส่ซอสก่อนแล้วกันนะ นี่ทุกคนเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ จะโรยถั่วเหลืองมา อะไรนะ เหมือนโมจิ แต่เป็นโมจิที่ light กว่า แล้วก็มีความผงถั่วเหลือง
ชอบความนิ่มของมันมากเลยอะ
นิ่ม
มัน
นิ่มเหมือนพุดดิ้งน้ำแหละ แต่มันนิ่มกว่า แล้วมันหนืดกว่า ไหม
ใช่ใช่มันคือความนิ่มที่มันแบบ เออนิ่มอ่ะ <laughs> มันนิ่มแบบนิ่มนิ่ม
เดี๋ยวขออนุญาตลองใส่ซอส นี่ค่ะทุกคน หลังจากใส่ซอส ทั้งคำแล้วนะ
อร่อยใช่ไหม
<laughs> น้องชอบซอส แต่พี่ชอบไหม
โอเค
เป็นไง
อันนี้อร่อยฮะสูตรเข้ากันดี
ผ่านไหม
ผ่าน
เออ
อันนี้ผ่าน
เอาวะ
ผ่านแบบผ่านเลย
งั้นขออนุญาตลองชาเขียวแบบไม่จิ้มก่อนนะคะ
ไม่ขม อร่อยดีค่ะ
อืม
ดีไหม
ชอบชาเขียวมากกว่า
ชอบชาเขียวมากกว่าโอเค
อืม
ขออนุญาต ชาเขียวกับซอส ก็ชอบใส่ซอสมากเลยอะ น้องชอบถั่วเหลืองมากกว่าว่ะ original พี่ชอบชาเขียวมากกว่าใช่ไหม
ชอบชาเขียวมากกว่าครับ ยังคงยืนยันคำเดิมว่าชอบชาเขียวมากกว่า เอาเลย อร่อยนะ เออ ถือว่า ดีสม คำล่ำลือ
ใครอยากไปตามนะคะ ก็สามารถไปตามได้ที่ ร้านคามาคุระ นะคะ อยู่ที่ One Bangkok แต่ไม่รู้ว่ามีสาขาอื่นไหมนะ ลองติดตามกันในช่องทางโซเชียลของเขาได้นะคะคามาคุระไทยแลนด์ทุกคนคะ เรา ได้มาลตีสยกกล่องกับ น้องตะเลงน่ารักค่ะ
ชื่ออะไรนะโยจา ใช่ไหม
โจว่า
โยว่าเออ
โจว่าค่ะทุกคน
โจว่าเอาไม่ถูกสักตัวเลย
โจว่า น้องโจว่ากับน้องมาลตีส
ใคร
ได้มาจาก Toys R Us นะคะ เราเป็นคนที่ไม่ได้อิน Pop Mart ขนาดนั้นแต่ แพ้ของน่ารัก ก็เลยโดนน้องมาตอนเด็กเดี๋ยวเราแกะตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน
ใครรู้จักตัวนี้ก็บอกด้วยนะฮะ
ใช่ ตอนแรกไม่รู้จักเลย อ่ะ ASMR เฮ้ย เฮ้ย ตัวเยอะแฟน
อืม
มันมีทั้งหมด 8 9 10 มี10ตัว
เอาที่หายแล้วซื้อของกล่องเดียว
เออ มี10ตัว แต่น่ารักทุกตัว น่ารักทุกตัวจริงๆ งั้นเราเอาตัวที่ รู้สึกว่าเป็นคุณก้อยที่สุดแล้วกัน สีชมพู อยากได้ตัวนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้ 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 เรามาดูกันดีกว่า เริ่มแล้วนะ 1 2 3
เอาว่ะ ลุ้นเลย
ไง เปิด ไม่มีการ์ดด้วย ยังไม่ดูการ์ดนะ 1 2 3 เงียบ มาดูกันดีกว่า เอาแล้วนะ
เลย
1 2อุ้ย เฮ้ย น่ารักอยู่
เป็นตัวแมว
แมวเหรอ
ใช่
น่ารัก อ๋อ น้องมีหมวกด้วย
เขาบอกว่าเป็น kitten
อ๋อ
หรือลูกแมวนะฮะ
ลูกแม ว อันนี้น่ารักทุกตัวจริงๆ ดูดิ รอบนี้ไม่ผิดหวัง นี่ สวัสดีค่ะ มา
พระเอก
ถึงเวลา มาติส พร้อมไหมทุกคน
ตอนก้อยเห็นครั้งแรกคือตาเป็นประกายมากอ่ะ
น่ารักมากอ่ะ
อืม
ตอนจะซื้อคือหันไปถามพี่เจตได้ปะ <laughs> ยกบล็อกได้ปะ นี่ค่ะทุกคน6กองแบบนี้น้องจะตัวใหญ่นิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี ลายอะไรบ้าง หยิบมาตัวหนึ่งก่อนน่ารักทุกตัว บอกเลยว่าตัวไหนก็ได้ อันนี้ตัวไหนก็ได้อีกแล้วค่ะนี่ทุกคน น่ารักมากมอติสแกะแล้วนะพี่เจเดาว่าเป็นตัวนี้ เรามาลองดูกัน เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลยมีการ์ดอีกแล้วนี่ค่ะ ยังไม่เห็นนะ
เอาไปก่อนไหม
เออ
ครับ
หนึ่งสอง นี่ไง <laughs> รถเข็น
น่ารัก
น่ารัก
มีสองตัวใช่ปะ
สองตัว
ไม่น่ารักว่ะ
นี่มีรถเข็นเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าแป๊บนึงนะตัวนี้
น่ารักอ่ะ ไม่น่ารักจริงน่ารักจริง
<laughs> น้องเข็น <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยโดนกล้อง นี่ค่ะ ไปช้อปปิ้งกันแทะตรงนี้มันหมุนได้ด้วยนะทุกคน เป็นแบบล้อจริงน่ารักมากเลย
เลียวล้อ
ว้าย <laughs> โอ้ยน่ารักอันหนึ่ง <laughs> กล่องสองค่ะทุกคน หนึ่งสอง เย้
อันนี้ชิ้นเดียวจบเหรอ
ถูกด้วย ชิ้นเดียวจบไม่มีอะไรเลย
อ่า
น่ารัก
น่ารัก
เป็น นอนบน
ห่วงยาง
ห่วงยางนะคะทั้งสองตัว
vacation moment
น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
กล่องที่สาม มา ดูกันดีกว่า มาดูกันหนึ่งสองสาม อุ๊ย จ้าเออเซิร์ฟจริงด้วย
เออ
จับยังไงให้ได้ถ้วยเออแต่อันนี้ก็น่ารักค่ะ นั่นก็น่ารักหมดเอาจริงๆดูดิ
น่ารักทุกตัวแหละ
ดูตัวขาวเต้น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  กล่องที่
สี่
สี่แล้วค่ะทุกคน มายัง secret ยังไม่โผล่นะ อ่ะ เอ๊ะ อีกหนึ่งสองสาม
วีฟวีฟวีฟ
อ๋อเป็นไหมพรม
เออ
<laughs> เปิดออกมานึกว่าเส้นสปาเกตตี้ฮัลโหลแกะก่อน
อะไรส้มๆวะ
เออแกะก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะ นี่เป็นตัวน้องถักไหมพรมอยู่แบบนี้เสียบไหมพรมถึงกันได้ด้วย เออ
วิ
นี่แบบนี้ น่ารักอีกแล้ว <laughs> กล่องที่ห้าเราเหลือสองตัวละ เหลือตัว นี่ตัวกินสปาเกตตี้ตัวนี้กับตัว นั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกัน <laughs> เป็นเกมไอ้นี่ด้วย Nintendo
เออ
คือเพลงถังข้าม เอาผิดอัน
เอาผิดอันด้วย
ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวโซฟานั่งเล่นเกมด้วยกัน
เออ แล้วนึกว่าโซฟาเหมือนกัน ผิดอันจริง
เอาผิดโผทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ได้ตัวสปาเกตตี้นะคะน่ารักน่ารักน่ารักมากเลยทุกคน อันนี้เป็น รอบชิงและกล่องท้าย
กองท้ายกองท้ายกองท้าย
ก็อยากได้ตัวนี้ตัวที่เขานั่งเล่นเกมด้วยกันเหมือนก้อยกับพี่เจดมากก็ไม่อยากได้ secret แล้วนะ
จบแล้วอีจบแล้วจบแล้วไม่อยากได้
ขอ
secret แล้วฮะ
เอาตัวธรรมดานะคะมาดูกัน
ถ้าเกิดไม่ได้ตัวธรรมดาก็คือ
ต้องไปหาซื้อ
ต้องไปหาซื้อแล้วนะ
หาซื้อที่เขาเปิดมาแล้วได้ไหมอะ
นั่นดีนะ
มาเรามาดูกันดีกว่า
หนึ่งสองสามไป
เย้ชัดเจนค่ะอันนี้ น่ารักไม่ได้ secret แต่ดีใจกว่า <laughs> อยากได้ตัวนี้น้องนั่งเล่น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Nintendo
นี่สวิต
Nintendo Switch ด้วยกันนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะโซฟา
น่ารัก
น่ารัก
ตัวน่ารักจริงนะ
น่ารักมาก นี่นะคะ ก็ ของฝากจาก One Bangkok ก็จะประมาณนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก้อยแกะ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่ารอบหน้าเราจะได้อะไรมาแต่ไม่อยากให้มันงอกเพิ่มแล้วเหมือนกัน <laughs> ไม่มีที่วางแล้วทุกคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้องคอนโดคือเต็มนะคะสำหรับวันนี้
น่ารัก
น้องมอฟตี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย